สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลไทยลีกเกมที่ 21 ประจำวันเสาร์ที่ 12 กุมภาพันธ์กันหน่อยดีกว่า เริ่มกันที่หนองบัวพิชยะวันนี้เปิดบ้านเสมอกับเมืองทองยูไนเต็ดไป 0-0 นครราชสีมาแพ้คาบ้านให้กับขอนแก่นยูไนเต็ดไป 1-2 ฮะ เกมนี้ทีมเยือนได้ 2 ประตูจากอิฟสันเมโลครับเหมา 2 ไปเลย ส่วนเจ้าบ้านได้ 1 ประตูจากเฉลิมพงษ์เกิดแก้ว ไปที่สมุทรปราการซิตี้วันนี้แพ้ให้กับบุรีรัมย์ไป 0-1 ทีมเยือนก็ได้ประตูชัยจากโจนาธานโบลิงกิ ส่วนเชียงรายยูไนเต็ดแพ้ให้กับทาง BG ปทุมไป 1-2 ฮะ เกมนี้ทีมเยือนได้ 2 ประตูจากบินเนอร์เฮลิเก้ครับของเชียงรายเนี่ยทำเข้าประตูเองไป แล้วก็อีกหนึ่งลูกมาจากจุดโทษของเดโก้หรือซานโตฮะ ส่วนทีมเจ้าบ้านได้ 1 ประตูจากโคเฮอิกาโตะ มาดูกันที่ตารางคะแนนล่าสุดฮะ อันดับ 1 ยังคงเป็นบุรีรัมย์เก็บไป 45 คะแนน อันดับ 2 กับ 3 เป็นแบงคอกและก็ BG มีทีมละ 37 อันดับ 4 ชลบุรี 35 อันดับ 5 เมืองทองมี 34 อันดับ 6 เชียงราย 33 อันดับ 7 การท่าเรือมี 32 อันดับ 8 หนองบัวมี 31 อันดับ 9 ขอนแก่น 28 อันดับ 10 นครราชสีมา 26 อันดับ 11 โปลิศเทโรมี 24 อันดับ 12 สุพรรณ 22 อันดับ 13 ราชบุรีมี 21 ในขณะที่โซนตกชั้นเนี่ยอันดับ 14 แล้วก็ 15 เป็นสมุทรปราการซิตี้แล้วก็ประจวบเก็บไปทีมละ 17 ส่วนอันดับสุดท้ายเป็นเชียงใหม่ยูไนเต็ดที่เก็บไป 10 คะแนน ไปต่อกันที่ดาวซัลโวล่าสุดตอนนี้ก็เป็นอิฟสันเมโลของขอนแก่นที่ซัดไป 13 ประตู และเดี๋ยวส่งท้ายกันที่โปรแกรมในวันอาทิตย์ที่ 13 กุมภาพันธ์ก็จะมีราชบุรีเปิดบ้านเจอสุพรรณ ประจวบพบแบงคอก ชลบุรีเจอโปลิศเทโร แล้วก็ท่าเรือจะเปิดบ้านเจอเชียงใหม่